เมื่อลูกชายเปลี่ยนของในบ้านให้เป็นขนาดมหึมา ทั้งหูฟังกับไข่แต่นี่แค่บางส่วนเท่านั้น พ่อหาหูฟังของตัวเองไม่เจอ ลูกชายเลยชี้ว่านี่ไงครับ หูฟังที่พ่อกำลังตามหาอยู่ พอพ่อหันมาดูนี่น่ะเหรอหูฟังของฉัน เขารู้แล้วว่าลูกชายไม่ได้เปลี่ยนแค่หูฟังอย่างเดียวแน่ พอไปอีกห้องก็เจอกับหวีขนาดยักษ์ พ่อถึงกับงงว่าไปสรรหามาจากไหน แต่พ่อก็เริ่มลุ้นแล้วว่าจะมีอะไรโผล่ออกมาอีก ต่อมาพ่อกำลังหากรรไกรอยู่ แต่ลูกชายได้เอาไปแอบแล้ว แล้วเขาก็ได้ยื่นกรรไกรอันใหม่ให้พ่อ พ่อคิดว่านี่มันกรรไกรตัดกระดาษ หรือกรรไกรตัดต้นไม้กันแน่ อันใหญ่ขนาดนี้ตัดต้นมะม่วงก็ยังได้ พ่อเริ่มสนุกกับของใหญ่ๆแบบนี้แล้ว สักพักพ่อเริ่มหิว เขากำลังจะไปกินไข่ที่เก็บไว้ แต่พอเปิดตู้เย็นเท่านั้นแหละ นี่มันไข่ยักษ์อันใหญ่พอๆกับหัวพ่อเลย ตอนแรกพ่อก็นึกว่าลูกชายไปหาไข่ปลอมมาแกล้ง แต่ลูกชายบอกนี่ไข่นกกระจอกเทศนะพ่อ พ่อก็เลยลองเอาไปทอดดู คราวนี้เขาเลยยิ้มออกมา พ่อนึกได้ว่ามีโกโก้ไข่มุกที่พ่อซื้อมาไว้ เลยจะไปหยิบกิน ลูกชายบอกว่าพ่อเดี๋ยวผมหยิบให้เอง นี่มันแก้วโหลชัดๆ แล้วพ่อบอกดีนะ แกไม่ใส่ไข่มุกมาด้วย ไม่งั้นกินไม่หมดแน่ ลูกบอกใส่เข้าไปแล้วนะพ่อ ลองตักขึ้นมาดูสิ พ่อเลยตักขึ้นมา พบกับไข่มุกขนาดเท่าลูกแอปเปิล พ่อบอกขอบคุณมากนะ แต่ถ้ากินหมดนะ เบาหวานแน่ๆ